จิตศรัทธาที่เราเรียกว่าอีมาน เราศรัทธาว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ อิคลาสมุนาฟิกจะจริงใจหรือไม่ อัลลอฮ์ knows อัลลอฮ์ knows หลักศรัทธาอะกีดะห์ที่มี สร้างภาคีในศรัทธาไม่ได้ เก็บซ่อนไว้ในหัวใจมากเท่าไร อัลลอฮ์ knows อัลลอฮ์ knows พระองค์ทรงรู้แม้กระซิบเสียงเบาหรือความนึกคิดในใจของเรา อัลลอฮ์ knows อัลลอฮ์ knows แม้เป็นที่เร้นลับไม่มีผู้คนทั้งจักรวาลนี้ก็ไม่อาจหนีพ้น อัลลอฮ์ knows อัลลอฮ์ knows ก่อนที่เราจะมามาทุกๆอย่าง บอกทุกครั้งที่เราทำเพื่อใคร หากไม่ทำเพื่ออัลลอฮ์ขอให้เรานั้นเริ่มใหม่อัลลอฮ์ knows อัลลอฮ์ knows หากว่าเธอท้อแท้ในหัวใจ และอยากตะโกนให้ใครๆได้ยิน ให้ความอ่อนแอความเจ็บปวดมันสูญสิ้น อัลลอฮ์ knows อัลลอฮ์ knows พระองค์ทรงรู้แม้กระซิบเสียงเบาหรือความนึกคิดในใจของเรา อัลลอฮ์ knows อัลลอฮ์ knows แม้เป็นที่เร้นลับไม่มีผู้คนทั้งจักรวาลนี้ก็ไม่อาจหนีพ้น อัลลอฮ์ knows อัลลอฮ์ knows.
يا إلهي يا ربي أنت يا رحمن يا عليم، في كل حال وفي العالم يا يا عليم.
Oh Tuhan, Engkaulah tahu hatiku dan perbuatanku. Ampunkanlah segala dosaku. Kau tahu, Kau tahu.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับตอนนี้ก็ ในฐานะชมรมมุสลิม ราชภัฏราชนครินทร์นะครับเอาครับเรามาดูความสะอาดของ ตอนนี้กำลังเดินครับไปดูความสะอาดของห้องละหมาดของเรานะครับเดินเลยครับ
งานก่อน
นี่ยิ้มให้หน่อยยิ้มให้หน่อยหันมาหน้าหันหน้าหน่อยหน่อยหน้าหน่อยหันหน้าหน่อยหน่อยนี่อ๋อนี่คือโทรศัพท์อีกแล้วอี เขาอยู่ด้านนอกด้านนอกเขาขับมาคอมเมนต์แล้วนี่
เดี๋ยวเปิดประตูเปิดประตูครับเดี๋ยวเปิดประตูให้ครับ เอามาดูเลยครับความสะอาดของห้องละหมาดเราครับมาดูเลยครับ นี่ดู ดูประธานเราครับประธานชมรมมุสลิมของเราครับ
ประธานชมรมมุสลิมครับประธานชมรมครับนี่
ดูครับ ทำด้วยความขยันขันแข็งทำด้วยความอิคลาส
ไม่ใจอะไร
ดูครับจากมีขี้นกครับ
นี่เร็วท่านประธานท่านประธานดีท่านประธานขยันจริงๆครับนี่ขนาดประตูยังไม่มีรอยเลยครับนี่
ดู โอ้ย ดูครับไม่ได้สร้างภาพครับนี่เอาจริงครับเอาจริงครับเอาจริงครับ
เฮ้ยจริงครับไม่ได้สร้างภาพนะครับ
ไอ้ว่าจะไอ้เนี่ย
มากิจกรรมแล้วครับนี่
ดูคณะกรรมการเราครับสามท่านครับดู
ไม่ได้เป็นไรที
ดูผู้ฉีดครับดูผู้ฉีดนี่ทำหน้าครับ
โอ้ย
หลบหน้าหลบหน้า
นี่ครับ
อ๋อนี่ขยันนะครับอันนี้สร้างภาพแล้วครับอันนี้อันนี้สร้างภาพครับ
สาธารณสุขครับดูครับ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นใจทำ ไม่เอาไม่ด้วย ไม่เอาเลย
ไม่
ตอนนี้เราก็จะไปดูที่ห้องละหมาดผู้หญิงครับ
เฮ้ยตากล้องช่วยอะไรยังวะ
ไปดูห้องละหมาดผู้หญิงครับดูครับจะดูสะอาดไหมครับ โอ้โหดูดีครับยังไม่เลิกครับดูดิประธาน
เดี๋ยวท่านประธานเราครับ
ขยันจริงๆ
โอ้โห ปีหน้าจะเอาอีกหนึ่งสมัยครับประธานเราครับ
ใน วันที่เขา
ล้ำเลย
เครื่องเสียงครับอยากให้ดูเครื่องเสียง
เสียงเสียง
ว้าว
เสียงข้างบนครับ
นี่ลงบนดูเลย
นี่จะเลิก
อะไร เจ็บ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 
เอาพิธีกรจับการนำเสนอ
ครับก็ตอนนี้
ครับก็ชมรมเราก็ ช่วยกันพัฒนา
ห้องละหมาดครับ
ห้องละหมาดวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่มาช่วยกันวันนี้ขอลากันแค่นี้ไปก่อนนะครับ
ด้วย ด้วยคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์